โดนเต็มๆโดนแล้วครับ โอ้โหดู โอ้ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย นี่นะครับกบครับตัวที่สองครับพี่น้อง เขียวเลยครับหมานหมานเลยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืม เรารู้ได้ไหวเด้ เชี่ย ฮิฮิเปล่าๆเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งครับ อ่า น้องพอดจอมป่วน <laughs> พาน้องพอดมายิงกบ
หากบ
หากบครับเอาปืนอ่ายิงปลามา นี่ ปืนยิงปลากระบอกนี้ จะมายิงกบกันนะครับวันนี้
คิดได้ยังไงเนี่ย
<laughs> บ้านเราก็อยู่นี่แหละ ทุ่งนาหลังบ้านนะครับ แล้วก็สระ สระลูกตึงหลังบ้านนี่แหละมายิงกบ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆไป ให้กบมันอยู่บนฝั่งเรามองไม่เห็นมันหรอกเพราะว่ามัน อ่า แมบ <laughs> แมบอยู่ตามฝั่งนะครับเมื่อกี้โดดลงไปนี่สามตัวแล้วเดินมานี่ ผมให้ดูรอยมันอยู่ นี่ นี่นะครับรอยกบมันอยู่นะนี่ เห็นไหม เป็นแอ่งเลย โดดลงไปตุ้มตุ้ม อ่าคราวนี้ เราจะเดินเลาะริมริมสระแล้วก็ให้กบมัน ลอยตัวขึ้น อยู่ผิวน้ำให้เห็นหัวมันโผล่นะครับแล้วก็ใช้ปืนฉมวกยิงปลาของเรานี่แหละยิงมัน โอเคคอยติดตามรับชม ดูว่าวันนี้เราเอาปืนยิงปลามายิงกบมันจะได้กินหรือเปล่า คอยดูครับคอยดูครับมันหมานนะพี่น้องกันไป เดี๋ยวจะเอายางออกเส้นนึงกัน ยิงไม่ไกลใส่ยางเส้นเดียวพอ ปกติผมใส่สองเส้นนะใส่ยิงปลา แต่ยิงกบก็ระยะไม่น่าจะเกินสิบเมตร เราก็เอายางออกเส้นนึง เพราะอยู่บ้านมัน เล่นแต่โทรศัพท์ ต้องพามาออกนอกสถานที่บ้าง เล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลย อืมเอานายจำไว้ มาแล้วต้องมีประโยชน์ นี่อะไรติดหัวเนี่ยไหนดูดิ เดินมาเมื่อกี้นี่ร้อนเหงื่อแตกซ่าซ่าเลยเดี๋ยวพอเดี๋ยว เฮ้ย หมากหญ้าอะไรมันติดผมเนี่ยเหนียวดึงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นะ เอ๊ะงูเอ๊ะ
อะไร
น้ำเขียวงู
น้ำควายงู <laughs> ฮะ มาหลบมาอยู่ข้างหลังพ่อ เออ คอยดูกันนะครับว่ากบมันจะขึ้นหรือเปล่า กี้มันโดดลงมานี่สามตัวเลยนะ
สามหรือสี่เพราะ
สามหรือสี่ตัวเมื่อกี้นะ
สี่
นายเห็นสี่เนี่ย
สี่
เพราะว่าสามนะ โอเค
พ่อเห็นปลาด้วย
ไหนป่า
ปลาหน่อย
ไม่ไป นายต้องเดินอยู่ข้างหลังพ่อโอเค เดี๋ยวเราเดินดูกันครับ กบมันจะโผล่ขึ้นมาตาม บางตัวมันก็อยู่ตามป่าตามเนี้ย เราต้องเดินให้มัน ตื่นเราโดดลงน้ำตุ้ม ไปเดินดูดูกันเดินดูกัน เผื่อมันเห็นมันนั่งตรงมงอยู่ก็ได้ยิงบนฝั่งเลย เดินเลาะดูกันนะครับ นู่นนู่นโดนลงแล้วนู่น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 เห็นว่าเห็นว่า สองตัวแล้ว กบหลายอยู่ครับ ไป นายเดินไล่กบไป นู่นโดนไปอีกแล้ว โอ้โหตรงนั้นสองตัวเลยว่ะ โอ้มาใส่เบ็ดกบได้เลยนะเนี่ย
อีพ่อนี่มันนอนลงเนี่ย
นี่
เนี่ย
โอ้โหเป็นแอ่งเลยใช่ไหม
นี่
นี่นี่นี่เป็นแอ่งเลย นี่
นี่ไง
นี่
อีแก
รอยแอ่งกบนอนครับเดี๋ยวจะเอาแอบมาใส่ เดี๋ยวลองเอาปืนบกมาลองยิงดูก่อนครับ ถ้ามันไม่เจอก็เดี๋ยว เราเอาแอปมาใส่กัน โดดลงนี่น่าจะประมาณหกเจ็ดตัวแล้วเนี่ยเฉพาะ คันนาไอ้ขอบสระขอบเดียวเนี่ย ฮะ อะไรโดดอีกแล้วเนี่ย ไล่มันลงไปก่อนนะครับ อ่ะลงไปแล้ว กบน้อย อ่ะโดดไปอีกแล้ว นายไปยืนอยู่ข้างนอกนู่นมันคัน อ่า นอนเปรอเลยนู่นน่ะ ตอนนี้เราก็ อ่า เดิน รอบสระไล่กบลงน้ำหมดแล้วนะครับ อ่าเห็นมีกบโดดลงไปเยอะอยู่ครับมีกบเยอะอยู่ เมื่อกี้โผล่ขึ้นมาตรงกลางนั้นตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้นะ แต่ว่ายังกำลังเดินอยู่ฝั่งนู้นปืนยังไม่ได้เอาไปขอติดตามดูครับพี่น้อง ถ้าเป็นทางเหนือบ้านผมผมก็จะเอาไม้ไผ่เขาเรียกไม้ข้าวหลามเนาะมันจะยาวๆเบาๆตัดมาไว้ให้มันแห้งแล้วก็เอา อ่าไว้ตกกบ สมมติว่ากบมันโผล่ขึ้นกลางน้ำเงี้ยค่อยๆย่องย่องย่องไปแล้วก็เอาขั้นเบ็ดย่อนย่อนไปไกลๆ เอาดอกมะเขือหรือว่าตั๊กแตนก็ได้ ย่อล่อล่อล่อมันมันจะโดดงอบ แต่วันนี้เราเอาปืนบกมายิงนะครับ เอาปืนบกมายิงกบนะครับขอติดตามดูครับว่ากบมันจะโผล่ขึ้นตอนไหนครับ คอยลุ้นไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับพี่น้อง เห็นกันไหมครับมันไปคือมันไม่โผล่นู่นนะโผล่ขึ้นแล้วครับเห็นไหม นู่นนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเดินย่องย่องไปตรงนู้นนะ มันกำลังจะขึ้นฝั่งทางนู้นนะครับ ไปพี่น้อง นะนั่งอยู่นั่นนะครับ ไป ต้องเดินแอบแอบไปทางนู้นนะ ต้องอ้อมมันหน่อยครับอ้อมมันหน่อย โอเค มันไม่เห็นผมละ เอาละเด้อเอาละเด้อ ลอดช่องพอดีเด้อ โดนไหมครับ ลุ้นดูครับโดนไหมครับบาทแรกโดนไหมครับ ลุ้นดูกันครับ น่าจะไม่โดนว่ะ มันเหมือนมันตกต่ำนะ เฮ้ยยิงกบ มันไม่ได้เล็งสูงเผื่อเหมือนเอ้ยเล็ง ยิงใต้ใต้เหมือนยิงปลาไงพี่เนาะ ต้องยิงตกต่ำเลย เห็นบาทแรกตกต่ำเฉย ไม่โดนว่ะฮะ ไม่ได้เลย เฮ้ยอะไรเป็นเม็ดเม็ดขึ้นนู่นนะ หรือกบวะ หรือมันโดนกบวะ เดี๋ยวรอลุ้นดูครับรอลุ้นดูครับ โอ้ยไม่โดนพอด ไม่โดน <laughs> พลาดเลยว่ะพี่น้องบาทแรกไม่ถูกจ้อย โอ้ ต้องแอบต้องดูดีๆครับมันจะ แอบโผล่ขึ้นมาตาม ข้างฝั่งนะพี่น้อง นู่นครับ เห็นไหมครับเห็นไหมพี่น้อง ดูนะครับ มันจะเดิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมลุกขึ้นจังหน่อยก่อนนะ เพื่อให้วิถีกระสุนมัน ตามโอ้ยลมไปเฉยเลย ไปแล้วไปทันยิงแล้วว่ะนาย กะว่าจะลุกขึ้นให้มันสูงแล้ววิถีกระสุนมันจะได้ไม่ เปิ่นน้ำ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรลูกมันไม่เดิดอะ ถ้าเรายิงด้านหน้าไปเงี้ย ลูกมันอาจจะปิ้วขึ้นไปงี้มันไม่โดน ลองดูกันครับ ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ครับกบ นี่ครับอยู่ใกล้ๆผมเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้สองตัวนี่ตัวนึงนู่นตัวนึงเห็นไหม ไกลนู่นตัวนึง โอ้ไม่ถูก โอ้ยังอยู่เลย โอ้ ฮะ ไม่ถูกนะล่ะกบยังอยู่นะ โอ้อะไรวะ ฝึกฝีมือฝึกฝีมือ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับสองตัวครับนู่นนะครับเห็นไหมพี่น้อง นู่นตัวนึงนี่ตัวนึงใกล้ๆเลย โอ้โหอะไรวะ ยิงใกล้ๆไม่ถูกกบเฉยเลย จะได้กินกบไหมเนาะวันนี้ อ๋อเต็มๆเลยใช่ไหมเดี๋ยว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  พอเก็บยางก่อน ไอ้เก็บเชือกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นดูพี่น้องเดี๋ยวมันจะขึ้นเฮ้ยไปแล้วว่ะ ไหนล่ะนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว แอบแอบแอบครับ นี่นะครับ เห็นกบไหมครับเห็นกบไหมครับพี่น้อง โดนเต็มเต็ม โดนแล้วครับ โดน โดนแล้วโดนแล้วไปแล้วลากไปแล้วเฮ้ยลากแรงเหมือนกันนะกบอ่ะ อย่าว่ามันไม่แรงเด้อ เสียงดังโป้เลยครับพี่น้อง ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับดูดูดูมันวิ่งวิ่ง เออมันจะเข้าป่าผักกระเฉด นี่โอ้ตัวยังใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ว้าว กบ ว้าว ได้แล้ว โอ้โห ยิงสามสี่สี่ทีถึงจะได้ตัวนะครับ โอ้โหใหญ่มากครับ นี่มันหันหน้าให้อย่างงี้ถือว่าแม่นอยู่ครับ เข้าดีเต็มๆโอ้โหดู โอ้ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ดิมาเอากระเป๋ามาด้วย เฮ้ยนายเอากระเป๋ามาด้วย กระเป๋ามาไทยกบ มาแล้วครับดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูมือผมครับ สุดยอดครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มได้ปนแล้วครับพี่น้อง เห็นมันโผล่ใกล้ๆเหมือนตัวเล็กนะเห็นแต่ลูกตามันนิดเดียว ยิงมาแล้วใหญ่ ดูขามันดิพี่น้อง ฮู้ฮู้ฮู้มันหมานสุดยอด อ่าเต็มมือเลยครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม ใส่กระสอบเข้าไปครับ ปิด <laughs> มาหนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยพ่อจะยิงมา
<laughs> มาแล้ว ยิงอีกยิงอีกอีกสักตัว
เฮ้ยพ่อ
โอ้โหเห็นเห็นบ่เห็นบ่ โอโล่เลยพี่น้อง โดน โดนครับโดน ผมว่ามันโดนนะ โอ้ โดนอะไรกบมิ่งมาอยู่นั่นอยู่เฉยเมื่อกี้มันทำไมอ้าขาปังปังปังกันนะเห็นปะ ยังอยู่นะ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยอะไรวะ ผมว่าโดนวะล่ะ ดึงมาแล้ว เอาผักเกษตรขึ้นมาให้หมดเลย เอาไหมเอาไหมพี่น้อง ไปแล้วอ่ะ อู้อะไรวะ นั่น นี่ ขึ้นมาอยู่นี่แล้วโอ้นี่น้องเห็นปะเห็นกบไหม <laughs> อยู่ซก อยู่ไอ้ กับซากไก่ <laughs> พลิกบ่ มันเนี่ย หมดเรือ โดนเต็มเต็ม แม่โคตรเนียนอะ หัวปุกลอกอยู่นั่นเดินมาแม่งไม่ยอมไป สองแต้มครับไอ้น้องสองแต้ม ตัวใหญ่ด้วยนะตัวนี้ สวยอยู่ มาดูตัวกันครับ นี่ โอ้โห สุดยอด นี่น้อง โอ้โห ดูครับ โอ้ย <laughs> เลือดเต็มเลย เดี๋ยวไปล้างเลือดก่อน เห็นดราม่ากันอีก นี่นะครับกบครับตัวที่สองครับพี่น้อง เขียวเลยครับหมานหมานเลยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใหญ่ครับ ยิงเข้าหัวนี่เลย กบมันตาบอดหรือเปล่ามันก็ไม่หนีกูวะ โอ้ตัวยังใหญ่เลยพี่น้องเลย กบนานะครับ ใหญ่มาก สองแต้มจัดไป วู้ฮู้ พอแล้ววะกลับบ้านได้แล้ววะ สองตัวแล้วพี่น้อง กลับบ้านได้แล้ว มีแต่ตัวใหญ่เลย โอ้สะอ่อนเด้กบ พี่น้องนี่แหละครับ ทุ่งนาบ้านเราบ้านนอกเนาะ หาอยู่หากิน สบายสบาย ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิด ถ้าไม่ออกไปไหนนะ อยู่บ้านเรานี่พี่น้องเอ้ย สุขสบายอยากกินอะไรก็ไปหาเอา อยากกินหน่อไม้ก็ไปหาเอา อยากกินกบกินปลาก็ไปหาเอา โอเค วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินเนาะมายิงกบกันตอนเย็น ก็เก็บใบกะเพราไปด้วยได้กบสองตัวครับ ยิงไป ห <laughs> ลายทีอยู่แต่ไม่โดนไอ้สองตัวนี่ก็โอ้กินคาบใหญ่เลยนะครับเพราะกบมันตัวใหญ่เนาะสองตัวสองตัวนี่ก็ เกือบกิโลนู่นแหละ จัดไปครับพี่น้อง ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปทำผัดเผ็ดกบให้ดูไปจัดไปครับ นั่นอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง เห็นกันไหมครับ อยู่ใต้ ใบไม้ใบ ใบกล้วยตรงนี้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นั่งอยู่ริมฝั่งตัวใหญ่นะ เดี๋ยวไม่ยิงมันดีกว่าครับพอแล้วได้สองตัวนี่ก็ ถึง ได้กับข้าวแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้หากินวันหน้าครับ มันก็อยู่นี่แหละมันไม่ไปไหนหรอก กบนาเนาะเวลาเขาทำ ทำนาทำอะไรกบมันมามันก็มาอยู่ในสระ ไปกลับบ้าน นี่กบของเรา ลอกหนังเรียบร้อยทำเรียบร้อยก็ อ้วมเข้าไป สองตัวครับเต็มกระทะเลยใหญ่มาก ใส่ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำปลา ปรุงรสอร่อยด้วยรสดี เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสันเริ่มได้ เติมเครื่องเทศเข้าไป มีพริก กระชาย มะเขือไม่มีวันนี้ไม่ใส่ ขากบใหญ่ๆสีขาวโบ๊ะเลย หอมกระชาย สุดยอดมากเลย สุดท้ายใบกะเพราและใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดเก็บกบของผมก็เสร็จเรียบร้อย น่าทานไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
โอ้ย นี่ ลงรู้นี่หน่อยเด็ เชี่ย ฮีก็ฮีเปล่าๆเนาะ อะไรวะ
ดูขากบ โอ้โหข้าวสวยร้อนๆนะครับ เต็มปากเต็มคำ ดูขามัน น้ำราดเข้าไปครับ
เฮ้ยได้อยู่นะ
อืม ตรงตัวมากครับ ตัวมันใหญ่แล้วขามันเหนียวมากเลย ผมให้ดู ขาโต้มัน นี่พี่น้อง ขาโต้มัน
เอาอยากขึ้นไปด้านบนไหม มองไหน
อืม มากับพ่อไหมปิดคลิปก่อน โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปหากบแล้วก็มาผัดเผ็ดเมนูเด็ดมากครับไปกับน้องพอด ปวดท้องหนีกลับบ้านก่อน <laughs> อันนี้ก็ได้กับข้าวเย็นแล้วครับน้องพอดกินได้ไหมครับ อืมชอบกินผัดเผ็ดผัดเผ็ดหมูผัดเผ็ดกบ โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเอกไดวิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้มีคลิปวิดีโอแบบนี้ให้พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เฮ้ยทำไงนะเอามาดิ <laughs> โอเคครับ ดูขากบให้น้องบอสกินขากบ ดูขากบพี่น้อง แล้วพ่อเอากระดูกออกให้ ดูเนื้อมัน อืมเป็นไง อืมอร่อยวิ่งหนีไปแล้ว